สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ หลายวันก่อนนั้นผมได้พูดถึงเรื่องของการยอมรับ การยอมรับนั้น ทำให้เรามีความสุขนะครับ การยอมรับแปลว่าอะไร การยอมรับคืออะไร ผมได้พูดไปแล้วครับการยอมรับนั้นมีอยู่สองความหมายครับ ความหมายแรกก็คือยอมรับว่าสิ่งนั้นมีอยู่หรือเป็นอยู่หรือดำรงอยู่ ความหมายที่สองครับก็คือยอมรับว่าสิ่งนั้นดีพอในแบบที่มันเป็นอยู่มันมีอยู่มันดำรงอยู่ นั่นคือการยอมรับสองความหมาย การยอมรับนั้นก็เป็นทัศนคตินะครับ ที่เราจะต้อนรับหรืออ้าแขนรับหรือ โอบรับ ไว้ ในสิ่งต่างๆที่ เป็นอยู่ ในรูปแบบที่เป็นอยู่ เช่น พี่น้องครับเมื่อเรายอมรับตัวเราเราก็พึงพอใจเราก็คิดว่าตัวเรานั้นดีพอที่จะยอมรับได้ เมื่อเรายอมรับคนอื่น เราก็ต้อง รู้สึกพึงพอใจ หรือรู้สึกว่า ผู้อื่นนั้นดีพอที่เราจะยอมรับได้ในแบบที่เขาเป็นอยู่ เราก็รักเขาในแบบที่เขาเป็น โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก เมื่อเรายอมรับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นก็หมายความว่าเราก็สามารถเผชิญกับเหตุการณ์หรือประสบการณ์ต่างๆนั้นได้โดยมีจิตใจที่สงบดังนั้นวันนี้จะพูดถึงเรื่องจิตใจ ที่สงบสุข พี่น้องครับ จิตใจที่สงบสุขนั้นก็คือการยอมรับโดยปริยายว่า มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นเอง มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็ แก้ไขอะไรไม่ได้ มันก็ดีพอสมควรที่เรา พอจะยอมรับมันในแบบนี้ พี่น้องครับแม้เป็นแบบนี้ก็ดีพอใช่ไหมครับ แม้ไม่เป็นแบบนี้ก็ดีพอ แม้จะเปลี่ยนแปลงไปก็ดีพอ นั่นคือการยอมรับครับ เราสามารถยอมรับ ต้นกระบองเพชรเราสามารถยอมรับ ต้นไม้ที่มีความแปลก บางทีเราก็ไม่ชอบแต่เราต้องยอมรับมัน เพราะว่ามันก็เป็นแบบมันนี่แหละ แบบนี้ก็มีมีอยู่แบบนี้ก็ดำรงอยู่แบบนี้ก็เป็นอยู่ เราก็ยอมรับที่มันเป็นกระบองเพชรมันเป็นต้นไม้ที่หลายคนอาจจะไม่ชอบ หรือ ดีพอที่ไม่ใช่ดอกกุหลาบ หรือไม่ใช่ต้นกุหลาบ ดีพอที่มันจะเปลี่ยนไป หรือมันจะตาย เพราะว่าเราเลี้ยงไม่เป็น พี่น้องครับนั่นคือการยอมรับและการยอมรับนี้ทำให้มีความสุขนะครับ การยอมรับนั้นทำให้มีความสงบ มีสันติสุขในใจ การยอมรับนั้นทำให้เรามี มุมมองใหม่ ที่มีต่อชีวิต เราก็สามารถที่จะค้นหา หรือเห็นคุณค่า หรือความแตกต่าง และเราสามารถที่จะรักคนอื่นได้มากขึ้น อ้าแขนต้อนรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วยความกล้าหาญเมื่อเราเผชิญกับประสบการณ์ที่ไม่ดี เผชิญกับวิกฤตการณ์ต่างๆของชีวิตได้ครับ เมื่อเรายอมรับตัวเองเราก็สามารถมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เราก็จะไม่ดูถูกตัวเองไม่รู้สึกผิดมากจนเกินไปและยอมที่จะยกโทษให้อภัยตัวเองและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงด้วย พี่น้องครับการไม่ยอมรับสร้างชีวิตที่ ร้อนรน สร้างชีวิตที่ มีแต่ไฟ สร้างชีวิตที่ไม่เยือกเย็น ไม่ได้ทำให้ชีวิตสงบสุขนะครับ เพราะการไม่ยอมรับทำให้เราต้องต่อสู้ตะเกียกตะกาย เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างให้เป็นอีกแบบหนึ่ง ทั้งที่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ทั้งที่อาจจะไม่มีความสำคัญที่สุดก็ได้ แต่เราก็พยายามเพราะเราไม่ยอมรับสภาพต่างๆที่ มันสมควรจะได้รับการยอมรับ นั่นคือสิ่งที่เป็นข้อเรียกว่าย้อนแย้งกันนะครับพี่น้องครับ สงครามที่เกิดขึ้นในโลก โลกข้างในตัวเองของเราเนี่ยนะครับ มันทำให้เราปั่นป่วน มันทำให้เราอึดอัด มันทำให้เราเครียด แล้วมันก็ทำให้ชีวิตไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ อย่างมีความสุข ชีวิตก็ไม่สงบสุขครับ หากเราอยากจะมีชีวิตที่สงบสุขนะครับ โปรดอย่าคิดเล็กคิดน้อย แม้ว่าเราจะคิดละเอียดคิดรอบคอบแต่อย่าคิดเล็กคิดน้อยครับเพราะอะไรครับ ชีวิตต้องมีความสงบสุขครับ ชีวิตต้อง ปล่อยให้เป็นอย่างที่มันเป็นไปเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้หรือแก้ไขยาก นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีความเพียรพยายามในการแก้ไขนะครับเราต้องมีความเพียรครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้เราจะมีชีวิตที่สงบสุขได้ยังไง ต้องยอมรับครับ บางคนไม่ยอมรับความรู้สึกเสียใจ บางคนไม่ยอมรับความรู้สึกโกรธ มันก็เลยทำให้ชีวิตนั้นติดอยู่ตรงนั้นครับ บางคน รู้สึกขมขื่นแต่หยิบยกออกไปไม่ได้เพราะไม่ยอมรับ บางคน ไม่ยอมรับว่าตัวเองมีอ่อนแอเป็นคนอ่อนแอในด้านนี้ด้านนั้น บางคนก็จะปิดซ่อนความรู้สึก โดยใช้กลไกหลายอย่างเก็บกดความรู้สึกบ้าง บางครั้งก็ระบายออกมา ด้วยการระเบิดออกมาพี่น้องครับ มันก็จะปวดหัวครับแล้วก็ไม่มีความสุข ฉะนั้นพี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะยอมรับ และชีวิตจากการยอมรับนั้น ก็นำมาซึ่งความสงบสุขครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา เมื่อเราคืนดีกับพระเจ้าเราอธิษฐานสารภาพบาป เราขอการอภัยโทษจากพระเจ้าแล้ว ชีวิตของเราคืนดีกับพระเจ้า ก็จะสงบสุขเช่นเดียวกัน ฉันใดฉันนั้นเมื่อเรามานมัสการพระเจ้า พี่น้องอยากจะมีความสงบสุขลึกๆไหมครับ นั่นหมายความว่าเราเองนั้นจะต้อง ไปขอโทษ ในหลายเรื่องที่เราทำผิดกับพี่น้องของเราหรือพี่น้องของเราก็ทำผิดกับเราก็ไปคืนดีกัน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องเพื่อที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และในทางกลับกันเมื่อเราดีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าจริงๆเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องด้วย เราจึงมีความสงบสุขในพระเจ้า และเราจึงมีความสงบสุขกับพี่น้องของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่ ในวันนี้ข้าพเจ้าหลายได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสงบสุข หรือเรียกว่า peace in mind ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของข้าพเจ้าหลายนั้นจะมีความสงบสุข เพราะการได้คืนดีกับพระองค์ และการที่ข้าพเจ้าหลายจะคืนดีกับพี่น้อง และข้าพเจ้าหลายจะพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่และเป็นอยู่ ตามที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้กับข้าพงค์ทั้งหลายทุกคน เพื่อที่ข้าพเจ้าหลายนั้นจะไม่ตะเกียกตะกาย ไปทำสิ่งที่ไม่สมควรทำ ไปทำสิ่งที่ไม่ใช่ ไปทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้กำหนดให้เป็น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาข้าพงค์หลายด้วยเถิด ขอมอบชีวิตของข้าพงค์หลายให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ตลอดไป อยู่ในพระทัยของพระองค์อยู่ในพระคุณความรักของพระองค์ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่อตาใจข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย เมื่อตาใจ ข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ ข้าได้เห็นแสงสว่าง แห่งความจริงและความรัก ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของพระองค์ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ